นี่ครับ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับผม นี้ลูกค้าเอามาให้ อ่าถอดตู้แอร์นะครับ ตรวจเช็ค เพราะว่า เช็คแล้วภายนอกตรงตามขอบกระจกนะครับ ไม่มี น้ำรั่วแต่อย่างใดนะครับผม ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากท่อน้ำทิ้งนะครับ เพราะว่ารุ่น บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ Navara อ่า Ford Ranger นะครับ พวกนี้มันจะเป็นแบบ เปลือกตู้ครับ คือตู้แอร์เนี่ยจะประกบกับตัวถังนะครับ แล้วท่อน้ำทิ้งเนี่ยมันจะ อ่า turn turn อยู่บนตัวถังอีกทีหนึ่งนะครับ มันจะไม่ได้เป็นสายยางเหมือนรถรุ่นก่อนนะครับ Ford EcoSport ก็เหมือนกันนะครับ อ่า พวกนี้ถ้าเกิดโฟมมันเสื่อมนะครับ เกิดการย้อยนะครับ แล้วมันซับน้ำขึ้นมานะครับ มันก็จะทำให้น้ำนั้นหยดลงพื้นได้นะครับ อ่า หรือไม่ก็ เวลาเราขับนะครับ ลมมันอาจจะตีขึ้นมานะครับ ตีขึ้นมาผ่านท่อน้ำนะครับ ก็ทำให้ น้ำกระชอกออกมานะครับ ก็ต้องเช็คดูนะครับ แกะอย่างเดียวครับ ถึงจะตอบได้ รุ่นนี้มันมองแล้วมันไม่ได้จะเห็นนะครับผมเนี่ย เห็นแค่นั้นแหละครับผม แต่เรา มองไม่เห็นหรอกว่ามันสนิทไม่สนิท แต่ว่า ดูเขาดูเขานะครับ ก็จะมี ถ้ามองอย่างนี้ก็จะเห็นเนาะ สีดำๆเนี่ยนะอ่ะแต่ถ้ามองอย่างนี้มองไม่เห็น เห็นเป็นทาง เห็นไหมครับ อ่า เห็นลาย อ่า เนี่ย นี่ด้วยเนี่ย เห็นไหม อ่า ครับผม อ่า นี่แล้วก็มาสำรวจก่อนที่จะทำการ ถอดชิ้นส่วนนะครับ ก็ มีการ งัดมาบ้างแล้วนะครับ ทางซ้ายทางขวาเลยนะครับ อันนี้ก็แจ้งลูกค้าแล้วนะ ลูกค้าบอกว่า อ๋อ เอารถไป อ่า คาแคร์นะครับ เพราะว่าพรมมันเปียกน้ำนะครับ ก็เอาพรมไป ทำความสะอาดมา ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวจัดการถอด คอนโซลกลางก่อนนะครับ อันดับแรก ตัวนี้ก็มีริ้วรอยนะครับ นี่ก็ติด ทางซ้ายทางขวานะครับ มีการ แกะ นะครับ ตัวนี้นะครับก็มันถอดแกะกลางนะครับต้องถ่ายคลิปไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันมีความ เสียหายนิดหน่อยนะครับ เอาแรกๆก็จะเป็นพวกร่องรอยนะครับผม ซึ่งก็จะเห็น นะ กล้องไม่ค่อยจับนะครับเนี่ยก็จะมีร่องรอยนะครับผม ร่องรอยต่างๆเนาะ อ่าแล้วก็การขันน็อตนะครับอัดค่อนข้างแน่นเกินนะครับ ไม่รู้ว่าใช้ไขควงไฟฟ้า อัดลงมาหรือเปล่านะครับ พลาสติกมีฉีก นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจุดประสงค์ที่ทำคลิป อะไรตรงเนี้ยไม่ได้จะไปตำหนิหรือดิสเครดิตอะไรใครนะครับแต่ว่าเราก็ต้องถ่ายไว้นะครับในกรณีเกิด ลูกค้า เกิดอยากจะติดตั้งระบบไฟนู่นนี่แล้วแกะออกมา มันมีร่องรอยความเสียหายนะครับลูกค้าจะได้อ๋อโอเคมันมันเกิดขึ้นก่อนหน้าที่ช่างเจทำนะเพราะว่า โดยพื้นฐานแล้วจะคิดว่าช่างคนที่จับล่าสุดนั้นเป็นคนทำนะครับดังนั้นเราต้อง ถ่ายคลิปไว้ก่อนนะครับเพื่อเป็นหลักฐานว่าโอเคนะมันมีความเสียหายมาก่อนหน้านะครับ นี่นะครับ มีการ พยายามขันน็อตในนี้นะครับก็เลย บิ่นนะครับ นี่ ไม่เป็นไรนะครับนิดหน่อย ก็มองไม่เห็นนะครับมันจะถูก คอนโซลกลางบังนะครับ ในส่วนของหน้ากากแอร์นะครับมีริ้วรอยนะครับ มีการงัดมาหน่อย จริงพวกนี้ใช้มือดึงนะไม่ได้ใช้พวก เครื่องมืออะไรนะครับใช้มือดึงก็ ออกแล้วนะครับแต่ว่ามันใช้การดึงจาก ด้านล่างนะครับ ด้านล่างด้านข้างนะครับไม่ได้ดึงจากด้านบนถ้าดึงด้านบนเนี่ยมันจะติดเงี่ยงนะครับ พวกนี้จะต้องรู้ว่าตำแหน่งเงี่ยงอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนนะครับ ก็ทยอยถอดนะครับก็ มาสะดุดตานะอันนี้เคยมีการถอดมาแล้วนะครับ จะเห็นหัวน็อตบิ่น เป็นรอย แล้วก็ เปลือกพลาสติก จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่มีการง้างนะครับเหมือนจะเคยเอาอะไรมาติดตั้งไว้ตรงนี้นะ ครับ มันไม่สนิทนะครับผม ถ่ายไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าพวก Ford กับ Mazda นั้น เอ บี เอส เขาค่อนข้างแข็งนะครับ ถ้าไปงัดหรือทำอะไรแล้ว มันอ้าเนี่ยมันจะ ไม่สนิทแบบนี้นะครับผม เกิดเราขับรถไปแล้วกันกระเทือนได้นะครับ อันนี้เราทำการยกคอนโซลนะครับ ฝาบนออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็ต้องเอาตัวออกนะครับผม ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้แยกชิ้นออกนะครับ เพราะว่าช่างเจทำคนเดียวนะครับ โฟมนะครับ พวกโฟมพวกนี้เสื่อมแล้วนะครับ จะเห็นมันเปลี่ยนสีแล้วนะครับ จากออกอ่าเทาๆเหลืองๆครับ ตอนนี้เป็นสีน้ำตาลแล้ว โฟมมันตายแล้วนะครับ ยุ่ยแล้ว ถ้าโฟมมันตายก็จะมีผลทำให้ กลิ่นอับด้วยเช่นกันนะครับ นี่ก็เดี๋ยวทำการซีลโฟมให้ใหม่ นี่นะครับ ใครที่ใช้ บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ Ford Ranger นะครับ สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ นะครับ พวกนี้เวลาเราดับเครื่องเนี่ย มันจะทำการเปิดเอาอากาศภายนอกเข้ามาให้อัตโนมัตินะครับ แอร์จึงมีกลิ่นอับได้ง่ายกว่า ปกตินะครับ กรองนี่ต้องเปลี่ยนทีนะครับ อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาแล้ว อ่า กรองนั้นควรจะเปลี่ยนให้บ่อยนะครับ เพราะมันเปิด เอาอากาศภายนอกเข้ามาเองนะครับ ระหว่างที่จอดนั้นมีแมลงมีหนูนะครับ ก็เรียบร้อยเลยนะครับ เดินตัวปิวเข้ามาเลยทีเดียวเชียวนะครับ งั้นพยายามหมั่นเปลี่ยนกรองแอร์กันบ่อยๆ อ่าตอนนี้ช่างเจทำการถอด Expansion Valve มาแล้วนะครับ เชียวแวง นี่ เริ่มดำแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับ แกนวาล์วเริ่มดำนะครับ นี่ขาเข้านะครับ ทั้ง บี ที ห้าสิบ ทั้ง Ranger นะครับ ถ้าฟรีปั๊มเริ่มเอาไม่อยู่นะครับ เริ่มระบายไม่ได้เนี่ย เนี่ยครับ เริ่มจะดำแล้วนะครับ นี่เป็นอาการเริ่มต้นนะครับ ช่างเจก็เอาชุดตู้นะครับ ชุด Cooling Unit นะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็มาดูร่องรอยกันนะครับ ว่าอ้าวจริงไม่จริงนะครับ ว่าน้ำมันหยดจากช่องนี้นะครับ อันดับแรกเลยก็จะเห็นนะครับ หยดน้ำครับที่มันเป็นสนิม นะครับ อ่า น้ำมันก็จะหยดลงไปในเนี้ยนะครับ จะเห็นร่องรอยนะ บางทีก็ไหลถอยหลังนะครับ จะเห็นร่องรอยนะครับ ทางน้ำ นะครับสีแดงๆหยด ทีละหยดทีละหยดทีละหยดก็ ท่วมไปนะครับในรถ รถที่เป็นระบบนี้จะเจอบ่อย นี่ก็จะเป็นชุด Cooling Unit นะครับผม ที่เอาออกมา อ่ะดูนะครับนี่ ร่องรอยยังมีอยู่เลยนะครับน้ำ โฟมมันเสื่อมนะครับผม นี่นะครับก็ทำการเปิดฝานะครับชุด Cooling Unit นะครับเพื่อจะ นำตู้แอร์ออกมาล้างให้ลูกค้าด้วยนะครับอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ประจำเลยนะครับผมเยิน อ่ะเดี๋ยวพอดไปแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวจะต้องแกะออกเดี๋ยวท่อมันมีปัญหา นี่ก็นำตู้นะครับออกมาแล้วนะครับ อ่าก็สภาพยังดูดีอยู่นะครับดูดีมากอยู่นะครับ น่าจะทำการล้างมาแล้วนะครับ ตู้ยังดูดีนะครับ แต่ด้านหลังนั้นค่อนข้างเขอะนะครับ คิดว่าล้างมานะครับผม ว่าเป็นไปไม่ได้นะครับที่ว่ามันจะเป็นสองสีแบบนี้ฮะข้างหน้าเอี่ยมด้านหลังสกปรกแบบนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ทำการล้างให้อยู่ดีนะครับ นี่เราก็ทำการถอดโฟมนะครับที่เนี่ย มันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับผมถอดออก ก็จะเห็นนะครับไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมาจากโรงงานนะครับ มันยุบแบบนี้มาเลยหรือเปล่านะครับเนี่ย หรือว่าใช้งานไปแล้วมีการสะเทือนตึกตึกตักตักมันเลยยุบมานะครับ เลยทำให้ เกิดช่องเอ๊ะกล้องนี้ไม่ค่อยซูมฮะ นะครับ นะครับ ก็เลยทำให้น้ำมันหยดออกนะครับ ก็ เดี๋ยวจัดการแก้ไข สวมท่อให้นะครับสวมปลอกให้อีกทีนึง อ่ะนี่เราก็มาทดสอบนะก็กรอกน้ำลงไปนะครับผมกรอกน้ำลงไปในนี้นะครับ เพื่อดูว่าอ่า น้ำหยดไหมนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ น้ำหยดติ้ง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 นะครับ อ่าท่อไม่ตันนะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ ตัวตู้แอร์นะครับ เข้าไปใน Cooling Unit แล้วนะครับ อ่าก็ทำการซีลนะครับ ซีลโฟม ที่มันเสื่อมสภาพนะครับ ก็ทำซีลเรียบร้อยครับ ก็เดี๋ยวจะทำการประกอบนะครับ นี่ก็ทำการ ประกอบนะครับ ตัว Cooling Unit นะครับ เข้าไป ในตัวรถแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เทน้ำนะครับ ลองทดสอบเทน้ำ เพื่อทดสอบดูว่าจะมีน้ำ หยดใต้ตู้อะไรตรงนี้หรือเปล่านะครับผม น้ำประมาณครึ่งลิตรนะครับ เทไปบนนี้เลยนะเพราะมันจะลงไปที่ตู้แอร์นะครับผม ทดสอบก่อนเลยนะครับ ก็ ไม่มีนะครับ ไม่มีการซึมออกมา ไม่มีนะครับผม น้ำหยดติ้ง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 ลงล่างหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับผมแก้ไขให้แล้ว อ่ะนี่ก็ประกอบมาร่วมครึ่งทางแล้วนะครับผม ใส่คอนโซลเสร็จเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้ก็มาเก็บรายละเอียด เครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงท่อดักนะครับแล้วก็แวคคัมเติมน้ำยาแอร์ หนึ่งวันเต็มๆนะครับกับการถอดประกอบ นี่เราก็ทำการประกอบคอนโซลนะครับเหลือแค่ใส่ลิ้นชักนะครับแล้วก็ที่ปิด โอ บี ดี นะครับที่ปิด โอ บี ดี นี่ใส่ทีหลังนะครับเผื่อมี accident นะครับเรื่องการเช็คโค้ดเช็ค ระบบ learning อะไรต่างๆนะครับตอนนี้ก็ฉีดโฟมนะครับล้างทำความสะอาดเพราะว่า ตัว ยางขอบประตูนะครับใส่มาน่าจะผิดนะช่างเจคิดว่าน่าจะผิดเพราะว่าโดยหลักการแล้วยางขอบประตูมันจะมีข้อต่อนะครับรอยเชื่อม พวกรอยเชื่อมมันจะต้องอยู่ด้านล่างนะครับ มันสลับกันนะครับรอยเชื่อมนั้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับแล้วก็ไอ้ตรงที่อยู่ตรงนี้นะครับจะเห็นรอยขี้ดินเนี่ย มันมาอยู่ตรงคานด้านล่างแทนนะครับมันใส่สลับกันนะครับคิดว่านะคิดว่าใส่สลับกัน พอเดี๋ยวทำการล้างเช็ดนะครับผม อันนี้ก็ประกอบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ ทดสอบระบบภายในนะครับพัดลมต่างๆหมุนนะครับ ตั้งนาฬิกาให้เรียบร้อยนะครับ วันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีไฟ check engine ค้างแต่อย่างใดนะครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับ รถวิ่งมา ห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับ คันนี้อ่า น้ำนะครับท่วมห้องโดยสารนะครับ ก็หาสาเหตุนะครับ ลูกค้าหาสาเหตุเบื้องต้นแล้วก็คือตามขอบกระจกไม่มีการรั่วนะครับอ่าช่างเจตรวจสอบอีกทีก็คือมี อ่าการหยดของน้ำนะครับ ที่ทางระบายน้ำของของระบบแอร์นะครับ ก็จัดการแก้ไขให้เรียบร้อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเติมน้ำยาแอร์นะครับ ตอนนี้แว็กเสร็จแล้วนะครับ นี่เราก็ชั่งน้ำยาแอร์เติมนะครับ ผมเติมตามสเปคนะครับก็เติมไปเรื่อยๆนะครับ เคสนี้จะใช้การเติมแบบคว่ำถังนะครับ ก็คือแบบของเหลว แต่มันมีเทคนิคนะ ไม่ใช่ว่าเติมปูดปูดพังนะครับ ต้องค่อยๆเติมนะครับ อ่า ก็เพราะว่ารุ่นนี้นะครับ พวก บี ที ห้าสิบ นะครับ หรือ Ranger พวกนี้ด้าน High Pressure จะสูงดังนั้นต้อง เติมแบบ liquid เพื่อให้ความเย็นของน้ำยาแอร์นั้นไปดับความร้อนของคอมเพรสเซอร์ คือเลี้ยงคอมเพรสเซอร์ แต่ต้องมีเทคนิคนะ ถ้าเป็นของเหลวมากเกินไปก็เรียบร้อยเหมือนกัน ดังนั้นจะต้องมี กิโลนะครับในการเติมนะครับ แบบดิจิตอลนะครับ เราจะเห็นตัวเลขวิ่ง นะครับ มันจะ ใช้การประมาณได้ว่าน้ำยาแอร์วิ่งอะไรยังไงนะครับ จะค่อยๆเติมนะครับ ทีละมันจะขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่า เทคนิคเล็กๆนะครับ ต้องมีเครื่องมือนะ ไม่ใช่ว่ารีบเติมปูดก็พังนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอให้เต็มก่อนนะครับ อันนี้ก็เติมน้ำยาเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าทำความเย็นนะครับ ค่อยๆค่อยๆทำความเย็นอยู่นะครับ ตัวนี้ run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ต้องบอกว่าร้าน พี เจ แอร์รถยนต์นะครับ เวลาเรา test ระบบเรา run ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อจะให้ ดูค่า peak สุดของระบบ นะครับ ว่าระบบนั้นดีไม่ดีอย่างไร ตัวนี้นะครับ run มาก็ สิบห้า นาทีได้แล้วนะครับ run ประมาณ สิบห้า นาที ให้ดูเกจเดียวก่อน Low pressure นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นะครับ ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง พี เอส ไอ นะครับ อ่า ดู low pressure ก่อน นะครับ บางคนไม่ชอบเสียบ high เดี๋ยวเราให้ดูแค่ low pressure อย่างเดียวนะครับ อ่า ดูอุณหภูมิ ดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิ ตอนนี้นะครับ ลมส่งอยู่ที่ แปดจุดเก้า องศานะครับ อ่า run มาประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ อยู่ แปดจุดเก้า องศา อุณหภูมิภายนอก สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง แอร์เย็นไหม นี่ครับ หมอกมาแล้วนะครับ หมอกมาแล้ว แอร์เย็น ตัวนี้นะครับให้ดูก่อนว่าเรา run ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ test ระบบนะครับอ้าวหลุดแล้วละ ตัวนี้ test ระบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าวางเซ็นเซอร์แค่นี้นะครับผม วางเซ็นเซอร์แค่ปากทางลมออกนะครับไม่ได้ยัดเข้าไปลึกนะครับ อ่ามาดูด้าน high นะครับ นี่แหละคือจุด peak นะครับผม ถ้าดูอย่างเงี้ยโอ้ยค่าได้แล้วนะครับผมความเย็นมิเตอร์นะครับอุณหภูมิได้แล้วนะครับ มาดู high โชแวงนะครับ สามร้อยกว่าเลยนะครับผม ถ้ามองแค่ว่าแอร์เย็นนะครับมันก็เย็นแหละครับผมไม่ใช่ไม่เย็นนะครับผม อ่าถามว่าแอร์เย็นไหมแอร์เย็นนะครับ แต่ถ้าอ่านวิเคราะห์ออกมาแล้ว เนี่ยทำไมวาล์วนะครับตอนนี้ยังเจแกะออกมามันดำนะครับ เห็นไหมครับรถห้าหมื่นกว่าโลนะครับ วาล์วดำแล้วนะครับ ฟรีปั๊มนะครับปรับอ่าระบายความร้อนได้ช้านะครับ ระบายความร้อนได้ช้านะอ่า เห็นไหมครับ สามร้อยนะครับเดี๋ยวสามร้อย สามร้อยกว่าเพราะว่ามันไม่นิ่งนะครับ ฟรีปั๊มเริ่มเสื่อมนะครับผม ห้าหมื่นกว่าโลเริ่มไปแล้วนะครับใครที่ใช้ บี ที ห้าสิบนะครับใครที่ใช้ Ranger นะครับ ดูค่า High Pressure บ้างนะครับไม่ใช่ดูแค่ค่า Low Pressure อย่างเดียวนะครับ High Pressure นี่ยิงสดจากคอมเลยนะครับมันระบายได้ไม่ดีนะครับไม่ใช่ว่ารถชั้นแอร์เย็นอันนี้ก็เย็นนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่เย็นนะครับแอร์เย็นนะครับ ลงเรื่อยๆนะครับ แต่ค่ามันไม่ได้อยู่ในค่ามาตรฐานนะครับผม ค่ามันค่อนข้างสูงนะครับ อย่าอ้างว่าวิศวกรออกแบบมาดีแล้วนะครับคือเราใช้งานมันมีเสื่อมนะครับผม มันมีเสื่อมนะครับรอแค่เวลาพังอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมล้างตู้ นะครับตู้เดิมนะครับล้างตู้เรียบร้อยครับฝากร้านด้วย พี เจ แอร์รถยนต์นะครับอยู่เชียงใหม่เชิญใช้บริการกันได้นะครับขอบคุณครับ อ่านี้ช่างเจก็ไปปรับค่านะครับเป็นพัดลมเบอร์สองนะครับก็คือตามที่ใช้กันปกติทั่วไปนะครับ เราก็มาดูนะครับก็จะเห็นเลยนะครับว่าอ้าวค่าก็ใช้งานได้นะช่างนี่ High Pressure สองร้อยกว่าๆนะครับสองร้อยสิบนะครับประมาณสองร้อยสิบ ตัดต่อนะครับถ้ามองแบบนี้มันก็ใช่นะครับไม่พังไม่เสียนะครับใช้งานได้นะครับผมแต่เวลา test ระบบส่งลูกค้าเนี่ย ต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเราจะวิเคราะห์ออกมาได้เลยว่ารถมีปัญหาที่อะไรอย่างไรนะครับ อ่าอย่างเงี้ยฟรีปั๊มนะครับเริ่มระบายความร้อนได้ไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมแต่ยังใช้งานได้อยู่นะครับยังใช้งานได้อยู่แต่ถ้า มีเวลามีโอกาสนะครับหาช่างที่เขาสามารถ ปรับแต่ง modify ฟรีปั๊มของ อ่า บี ที ห้าสิบ Pro นะครับ อ่า เรนเจอร์นะครับ หาช่างที่เขาสามารถ modify ได้เพื่อจะแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้นะครับ เตรียมไว้ก็ดีนะครับผม อ่า เคสนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะ แต่ถ้าถ้าวันใดวันหนึ่งที่อากาศมันร้อนมากๆนะครับ มันก็จะส่งผลทำให้ค่าแรงดันสูงนะครับ อย่างตอนนี้มันร้อนแค่ สามสิบเอ็ด องศานะครับ อ่า ประเทศไทยเรานี่ภายนอกร้อนร่วม สี่สิบ นะครับ ก็บวกกันเข้าไปนะครับ อ่า ก็สูงนะ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ อ่า นี่น้ำหยดติ้งๆแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ หยดลงพื้นล่างแล้ว